นะครับ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการหุ้มนะครับ ขั้นตอนการหุ้มแล้วนะ อันนี้ก็ขัดเรียบร้อยพ่นสีเรียบร้อยนะครับพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็แบบนี้นะครับ หนังก็ตัดให้แค่พอดีกับตัวตู้ไม่ต้องเผื่อมากนะ ไม่ต้องเผื่อมาก เผื่อแค่เอาไว้แค่ดึงพอนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการหุ้มกันเลยนะครับ อันนี้หนังก็ตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดให้เรียบร้อยแล้วนะ กาวก็ใช้กาวปกติทั่วไป กาวหมา กาวยางอะไรพวกนี้นะ นี่ พวกนี้เลย ขั้นตอนก็เวลาการก่อนที่จะทาเราก็ ปัดฝุ่นบนหนังให้หมดนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาหุ้มแล้วมันจะได้ไม่เป็นเม็ดนะ เทกาวแค่พอประมาณนะครับ เอาแค่ให้รู้สึกว่า ทาแล้วหมด ทาแล้วให้มันพอดี ให้มันหมดพอดี ทาทั่วแผ่นไปเลยนะ สีเลือกได้นะครับ สีเลือกได้นะว่าจะเอาสีอะไร สีแดง สีดำ สีส้ม สีเหลือง สีเขียว ได้หมดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจสาระแนจังหวัดได้เลย ถ่ายทั่วแผ่นประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ เอาให้ทั่วนะ อ่า ก็ทาเสร็จเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้กาวมันมันหมาดนะครับ ถ้าเอาไปแปะเลยมันแปะไม่อยู่นะ มันจะไม่ค่อยติด ถึงขั้นตอนการหุ้มตู้นะครับ ทาตู้ ตู้นี่ก็สำคัญนะครับ ปัดฝุ่นออกให้หมด นะ ปัดฝุ่นออกให้หมด ถ้าไม่หมดเวลาทากาวมันจะเป็นเม็ดนะครับ วิธีการหุ้มวิธีการทานะครับ ให้เราทาจากด้าน ด้านด้านล่างก่อนนะครับ นะ ทาจากด้านล่างก่อน เพื่อที่ว่าอ่า เวลาหุ้มอ่ะเวลาต่อหนังอ่ะมันจะได้มันจะได้อยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้ ตามมุมตามเหลี่ยมนะครับ ก็ต้องทาให้หมดนะ ทาให้หมด ทุกซอกทุกมุม เวลาหุ้มหนังมันจะได้แปะง่าย ติดง่ายนะ อันไหนที่มันไม่ติดเราก็ต้องทานะ ต้องทาซ้ำมันมา เวลาแปะหนังนะครับ เหลือให้มันเท่าๆกันนะ เหลือให้เท่าๆกัน โป๊ะ แปะปุ๊บ เราก็ทาส่วนที่มันยังไม่ได้ทานะ เราก็ทาไป แบบนี้ นะ ทา เราก็แปะหนังได้เลยนะครับ ก่อนที่จะแปะด้านต่อไปนะ เราให้ให้รีด รีดเอาลมออกให้หมดนะ ให้มันแนบกับตัวตู้มากที่สุดนะครับ ก็แปะ ปุ๊บ นี่ อย่างนี้มันพองเราก็ใช้มือรูดไปเลย แบบนี้ รูดให้มัน ไม่มีฟองอากาศนะ รูดให้มันติดไปเลยนะครับ ถ้ามันมีฟองอากาศมันจะทำให้พองได้นะ มันมี เกิดอาการพองได้ เวลาทากาวให้ทาไปทางแนวเดียวกันนะ อย่าถูสไลด์แบบนี้มันจะเกิดเป็นเม็ด นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะ เทคนิคอย่างหนึ่ง แบบนี้ แบบนี้ นะจ๊ะ อันนี้เราก็แปะได้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็มาอีกด้านหนึ่ง อันนี้ ก็เป็นวิธีการต่อหนังแล้วนะ เข้าเข้าขั้นตอนการต่อหนังนะครับ ตัวนี้ก็รีดให้มัน เป็นเส้นแบบนี้นะ แล้วก็หาไม้นะครับ ยาวๆหน่อย นี่ก็ทาบลงไปนะครับ ตรงนี้เป็นเส้น ให้เราเผื่อเส้นออกมานะ สักประมาณเส้นหนึ่ง หรือเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วเราก็กรีดไปเลย มีดคัตเตอร์ต้องคมนะ ถ้าไม่คมมันจะกรีดไม่ขาดนะครับ แบบนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นวิธีการต่อหนังของทางเพจนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่ เสร็จปุ๊บ มันก็จะ เข้า กับตัวหนังพอดีนะครับ แล้วเราค่อยๆ ค่อยๆแปะ ค่อยๆนั่นไปนะ อันนี้จะเนียนมากนะครับ การต่อหนังก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ ไปแปะปุ๊บต่อปั๊บอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนียนเลย อ่า เสร็จปุ๊บเราก็มาทากาวด้านข้างนะครับ เอาข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ทาขอบ เอาแค่พอดีหน้าแปรงหนึ่ง นะ ก็จะประมาณนี้ เหลือแค่ให้หนังมันพับขึ้นมาได้นะครับ ให้มันเกาะได้แค่นั้นพอ แล้วก็ทาตัวหนังด้วย นะ ทาตัวหนังด้วย หนังมันเวลา เวลาพับลงมามันจะได้เหนียวนะ มันจะได้ไม่หลุดนะครับ หนังจะได้ไม่ย่น นะก็จะประมาณนี้ นะครับ แค่นี้ก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อ่า นี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทาไว้แล้วนะ อันนี้ก็กำลังดีมันมากำลังดี อ่า แล้วก็ดึงด้านที่ตัวที่เราต่อก่อนนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ นะ ได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ ดูมุมนะ ดูมุมแล้วเราก็กรีดนะครับ นี่อย่างนี้ ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอาด้านด้านนี้ พับเข้ามา นี่ มันก็เกิดเป็นร่องเหมือนเดิมนะครับร่องการต่อหนัง เราก็กรีดให้มันเผื่อไว้นะครับ นี่แบบนี้ตัวนี้มันก็ หนังต่อมันจะเข้าเนียนพอดีนะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ประมาณนี้นะครับ ทำเหมือนกันนะนี่ ลักษณะเดียวกัน แบบนี้นะ นี่ อันนี้ก็จะเนียนปกติเลยนะครับจะไม่เห็นรอยต่อ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน คราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มากรีดไล่อีกทีนึงนะครับ ส่วนไหนที่มันเกินส่วนไหนที่มันไม่สวยเราก็กรีดออกนะ ตัวนี้จะมีฝาข้างด้วยนะครับฝาข้างผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ แบบนี้นะครับอันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งข้าง นะประมาณนี้ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือฝาข้างของตัวมันนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำแดงนะฝาข้างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้เสร็จเรียบร้อย นะครับแล้วก็ทาอีกด้านหนึ่งนะทาอีกด้านหนึ่งนะครับก็ทาเหมือนเดิมปกตินะครับ ทาเสร็จปุ๊บพับหนังอะไรเสร็จเราก็ มาดูที่หน้านะครับ นี่ อ่ะ หน้าเราก็กรีดลงไป เหลือไว้สักเล็กน้อยนะครับเหลือให้หนังมันพับเข้าไปได้นะครับ เหลือไม่ต้องเหลือมากนะเวลาเหลือมากเวลาใส่หน้ามันจะใส่ยาก แล้วส่วนที่หนังที่มันโดนกรีดไปเราก็พับเก็บอ่ารีดเก็บกับตัวหน้าไปเลย อย่างนี้นะครับ ส่วนช่องพอร์ตเราก็ต้องกรีดออกนะเพื่อที่ลมมันจะได้ระบายออกได้ ประมาณนี้นะครับ ก็จิกที่มุมหน่อย เวลาพับหนังมันจะพับง่าย นี่แบบนี้เลย นี่ ส่วนไหนเกินเราก็กรีดออกนะครับ หน้าผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าก็คือเป็นตัวนี้ เป็นตัวหลุมลงไปนะครับ ก็พอดีกับตัวดอกหกนิ้วนะครับ พอดีกับตัวดอกหกนิ้วใส่ไฟได้นะ ก็ใส่เข้าไป ก็ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะ ก็เหลือแค่ว่าลูกค้าจะใส่ไฟอะไรนะครับ ใส่ไฟอะไรแค่นั้นเองนะ แล้วก็ใส่แหลม นะ นี่ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูแบบสมบูรณ์อีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ หุ้มหนัง อ่า ลายหน้าตัวตู้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ อ่า ก็จะได้รูปร่างทรงประมาณนี้ ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาในเพจสาแนจังหวะได้เลยนะครับ นะ แล้วก็ฝากช่อง YouTube VODKA Channel ด้วย เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆลงให้ทุกวันนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ อ่า ประกอบตู้ ประกอบตู้หุ้มหนังจนเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับ อ่า เข้ามากดติดตามให้ด้วยนะ อ่า เดี๋ยวก็ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามไว้นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ